รัก 7 ปี ล่มงานวิวาห์ จบรัก 7 ปี ล่มงานวิวาห์ แจม ชรัฐฐา ประชันหุ่นเนย ชรัฐฐา เผยสุดทางยื้อ แฟนหนุ่มนอกวงการ แจม ชรัฐฐาร้องไห้เปิดใจวิวาห์ล่ม อายุห่าง 10 ปี ทัศนคติไม่ตรงกัน เสียใจทั้งปรับทั้งยื้อแล้ว แต่ไปไม่รอดทั้งที่ยังรักมาก ก่อนหน้านี้นักร้องและนักแสดงสาวแจม ชรัฐฐาหรือแจมเนโกะจัมป์โพสต์ภาพจอดำเขียนข้อความว่าทุกอย่างจะผ่านไปวันนี้ไม่โอเค วันข้างหน้าจะเข้มแข็งกว่าเดิม เวลาที่ผ่านมาเป็นแค่ความทรงจำถนอมจิตใจตัวเองให้มากขึ้นจำแค่สิ่งที่ดีก็พอ ต่อมาได้โพสต์ข้อความอีกว่าคำพูดทำร้ายจิตใจที่ออกจากปากคนที่เรารักมันก็จะกัดกินเกินกว่าที่จะลืมได้ ถามว่าโกรธไหมไม่เลย ถามว่ารู้สึกยังไง เสียใจจนกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เรารู้จักตัวเองดีว่าต่อให้มันผ่านไปนานแค่ไหนเราก็ลืมไม่ได้เลย ก่อนโพสต์ภาพตัวเอง และข้อความอีกครั้งว่าตอนนี้ยังโสดและอยู่ในโหมดกำลัง แต่เราเห็นแก่ตัวมากนะ รับไม่ไหวหรอก ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อน กิจแฟนหนุ่มเคยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อปี 2563 หลังคบหาดูใจกันมานาน 7 ปี ล่าสุดแจมชรัฐฐาได้เปิดใจว่า เราคบกันมานาน 7 ปี มันมีหลาย ๆ อย่างไม่เหมือนปีแรก ๆ ที่เรารู้จักกัน คือพอเราเริ่มรู้จักกันดีมากขึ้น ก็เริ่มมีหลายอย่างที่ไม่ตรงกันในหลาย ๆ เรื่อง โดยรวมเป็นเรื่องของทัศนคติในการคิดหรือการใช้ชีวิต การเรียงลำดับการใช้ชีวิตไม่ตรงกันเลยอาจจะเป็นตัวเราเองด้วยที่เติบโตขึ้นและมุมมองการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปมากขึ้น และ 2-3 ปีมานี้ก็พยายามปรับเข้าหากัน ตัวเราพยายามปรับเข้าหาเขา แต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราทุกข์ใจ และแจมคิดว่าการจะแต่งงานมันจะดึงให้เราเข้ามาใกล้กันมากขึ้น แต่พอเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานขึ้น เราก็เห็นว่าเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ แจมเองที่ยื้อความสัมพันธ์ให้มันเนิ่นนาน แต่พอจุดๆหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะรักกันขนาดไหน แจมเลยคิดว่าอยากยุติความสัมพันธ์นี้ลง มันเป็นสุดทางของเขาแล้วเหมือนกัน เขายื่นมือมาหาเราได้แค่เท่านี้ แต่เรายื่นได้ แต่รู้ตัวว่ามันไม่สบายใจ เลยคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค มันไม่ใช่แค่ความรักที่ไปได้ไกลกว่านี้ ครอบครัวเคารพความเห็นของเรา แจมทบทวนเรื่องนี้นานมาก ตอนแรกไม่บอกใครเลย เพราะไม่มั่นใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่มันก็ลากยาวมาเป็นอีก 2-3 เดือน เลยตัดสินใจหยุด ที่ผ่านมาไม่ใช่แจมไม่รักเขาเลย ขอบคุณที่เคยอยู่เคียงข้าง ขอโทษที่ไม่สามารถเป็นคนคนนั้นได้ ทุกวันนี้ยังเป็นห่วง เชื่อว่าถ้าเขาเจอคนที่รักและใช่เขาจะมีความสุขมากกว่านี้